ตอนนี้นะคะจะมา ผัดเส้นนะคะ ผัดเส้น ใส่เส้นลงไปก่อนนะคะ โอ้กระเด็น ผัดเส้น ฉีดน้ำมันนิดนึง มันติด นะคะ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำ นิดนึงนะคะ ค่ะได้แล้วนะคะขึ้นเลยนะคะ นี่นะคะ ผัดออกมาได้แล้วนะคะ เรามีเส้นหมี่เดี๋ยวเอาเส้นหมี่มาด้วยนะคะ ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะเพื่อกระทะ จะได้ไม่ติดนะคะ แล้วก็เอาเส้นหมี่ลงไปเลยนะคะ ใช้ไฟเบานะคะ ซีอิ๊วนะคะ แล้วก็ขึ้นเลยค่ะไม่ต้องเอานานนะคะ ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลยนะคะ ขึ้นเลย ค่ะ ต่อด้วยกระเทียม ผัดกระเทียมก่อนนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมๆ ผัดกระเทียมนะคะ ให้หอมก่อนเลย ใส่ไก่ลงไปนะคะ ใส่ไก่ลงไป ผัดเลยค่ะ ใส่ไก่ลงไปผัดใช้ไฟกลางนะคะ ไก่แล้วก็ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะ ใส่แค่นี้พอ ลองดูค่ะใส่ไก่เลย นะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำร้อน นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะค่ะ เติมน้ำนะคะ เติมน้ำเข้าไปเลยค่ะ เห็นสีไหมคะ คนเลยค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำอีกนิดนึงนะคะ เต้าเจี้ยวตัวนี้จะดีค่ะซื้อมาจากร้าน โคเรียนะคะ ไม่เค็มมากนะคะ ก็เค็มอยู่แต่ว่า ยังไม่ถึงสุดๆเดี๋ยวเติมน้ำเพิ่มอีกนิดนึงนะคะเปิดไฟแรงได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาปรุงค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ รอให้เขาเดือดสักนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเติมเครื่องปรุงแล้วล่ะค่ะแล้วก็ใส่ผักนะคะ เดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงไปเลยนะคะเราก็จะมี ผงปรุงรสนะคะยังไงเราก็ต้องใส่นะคะ อันนี้ นะคะ ผงปรุงรส5 กรัมนะคะ ใส่ไปเลย แล้วก็ ซีอิ๊วดำไม่ต้องใส่แล้ว เก็บไว้ นะคะ ลองชิมดูนะคะแล้วก็ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาผักมาใส่เลยนะคะ นะคะแล้วก็ ใส่นี่เลยค่ะซีอิ๊ว ค่ะเราใส่ผักเลยนะคะคะน้าใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ บ้านนี้ชอบกินผักนะคะ เราก็จะใส่ผักเยอะหน่อยนะคะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะมาใส่ด้วยตัว อะไร แป้งมันข้าวโพดนะคะ รอเขาแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะตอนนี้สุกแล้วนะคะเราก็ใส่เลยนะคะน้ำมันข้าวโพดแป้งข้าวโพดเลยนะคะใส่เข้าไปแล้วก็รีบคนนะคะ รีบคนไปเลยค่ะเขาก็จะได้เป็นหนืดๆนะคะ รู้สึกเหมือน น้ำจะน้อยนะเนี่ย ไม่ใช่สิผักจะน้อยเดี๋ยวค่อยเติมแล้วกัน ผักมีเยอะค่ะ ทำไม่เยอะเลย มันยังหนืดไม่พอนะคะเราต้องใส่เพิ่มอีก ใส่ไปเลยค่ะ เพราะว่า ราดหน้ามันต้องหนืดๆเนาะ หมดแล้วเดี๋ยวเราไปเพิ่มมา อันนี้เขาก็จะแบบ ได้อยู่ นะคะรอให้เขาหนืดๆก่อนนะคะเดี๋ยวมาปรุง เริ่มได้ที่แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอให้เขาหายร้อนเขาก็จะเป็นหนืดมากกว่านี้นะคะแล้วก็ที่เราไม่ลืมก็คือพริกไทยนะคะอย่าลืมใส่พริกไทยเข้าไปด้วยนะคะ นิดหน่อยค่ะ ใส่เข้าไปนิดหน่อยนะคะเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ หอมใช่ค่ะ หอมมากเลยตอนนี้นะคะตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ รสชาติใช้ได้เลยค่ะ กลมกล่อม นะคะ เดือดแล้วรอให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ปิดแก๊สเลยค่ะ อร่อยมากๆนะคะ ดูนะคะ เดือดอีกรอบแล้วนะคะ แล้วเราก็ ปิดแก๊สได้เลยค่ะนั่นนะคะ ได้แล้วนะคะราดหน้านะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะกับเส้นนะคะที่เราทำไว้นะคะยังไงก็ลองทำดูนะคะไม่ยากนะคะสวัสดีค่ะ ก็ไปใส่เลยนะคะ ตอนนี้เราใส่เส้นไปแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่เนื้อเลยนะคะ ตอนนี้พี่ใส่ไข่ไปแล้ว ตอนแรกพี่ลืมไข่นะ แล้วเนี่ยใส่ไข่ไปแล้วนะคะ เห็นไหม น่ากินมากเลยค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ ราดหน้าผักนะคะ เราต้องเน้นผักนะคะ นี่เน้นผักค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เติมพริกน้ำส้มนะคะ ที่เราต้องการ เอาไก่มาชิ้นหนึ่งไหม นี่นะคะ ราดหน้าผัก แต่ผักมันเฉาไปหน่อย <laughs> โอเคนะคะ หนึ่งชามนี้ก็อิ่มแล้วนะเนี่ย โอเคนะคะ อร่อยเลยนะคะ ไปทำรับประทานได้เลยนะคะ รสชาติกลมกล่อมแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ